อ้าวเติมของให้แล้วนะครับ กับเจ้า Lito Carita ครับ คัน cast นะครับนะที่ตัวจริงต้องมีครับ หลายคนเรียกร้องมาพี่เมื่อไหร่จะเติมของสักทีตัวนี้ผมรออยู่ผมหาอยู่ มาวันนี้ผมจัดให้แล้วนะครับ ได้มาอีกแค่ weight ละสิบคันเท่านั้นนะครับ กับเจ้า Lito นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ Lito Carita นะครับ เป็นคัน cast มาพร้อมกับโลโก้ปลาอินทรีโคตรเดือดนะครับนะมาเริ่มจากท้ายก่อนเลยดีกว่า ท้ายแหวนแต่งครับ Carita ครับ ตรงนี้ปาดนี่เห็นไหมตรงนี้เขาปาดด้ามมาให้นะครับ เวลาเราเหน็บจักระแล้เนี่ย มันจะได้ไม่เจ็บนะครับ มันจะได้ไม่เจ็บนะครับ resist แต่งนะครับ resist แต่งนะครับ จากค่าย Nitto มาพร้อมกับแหวนล็อกสองชั้นนี่แนว เจ ดี เอ็ม เลยนะครับ แนว Japan เลยแหละ blank เป็น Super X Cross นะครับ จนถึงปลายเลยนะครับ พันดิ้นสีเงินมาก็เรียบหรูดูแพงมาก เรียบหรูดูแพงมาก แล้วก็ใส่ไกด์เบอร์ใหญ่มาให้ ตีกระฉูดแน่นอนครับนะ blank Super X Cross ดีดกระฉูดแน่นอน มีเข้ามาสอง weight ครับ ความยาว เจ็ดฟุตหกต่อโคนนะครับ weight สิบสอง ยี่สิบห้าตีเหยื่อ หกสิบ กรัมครับ ก็ครอบคลุมการใช้งานอยู่แล้ว เหยื่อ หกสิบ กรัมนะครับ weight สิบห้า สามสิบห้า ครับ max อยู่ที่ แปดสิบ กรัมนะครับ ก็เรียกได้ว่าใครที่ชอบตีเหยื่อใหญ่หน่อยนะครับ เน้นเข้าพวกหมายซังหมายตอนะครับ หมายกองหินนะครับ ก็จะจัด weight แข็งกันนะ อันนี้ก็เลือกให้เข้าการใช้งานนะครับปูพี่แล้วผมใส่คู่กับรอกอะไรดี อ่ะ เอางี้ ถ้ามีงบหน่อยจัดแวนฟอร์ด สี่พัน ครับ ทีเดียวจบเลย ถ้ามีงบหน่อยจัดแวนฟอร์ด สี่พัน แต่ถ้างบน้อยใช้สอยประหยัดนะครับ จัด G-Max Wolf ครับ G-Max Wolf เบอร์ ห้าพัน ก็ได้นะครับ หรือเอาถูกกว่านั้นอีกนะครับ จัดคู่กับ V-Bass Ethereum ไปเลยครับ จบเหมือนกันนะครับ มีสาม step ให้เลือกนะแล้วแต่เลย อันนี้แล้วแต่เลยนะ ช้าหมดอดนะครับ